สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่เคารพนะครับวันนี้พบกับเรานะครับช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโดโดนะครับ ก็จะมาอัปเดตอาการให้ดูนะครับตอนนี้ <coughs> ก็อยู่ท่ามกลางแดดเลยนะครับ ก็ยังไม่เคลื่อนย้ายได้นะครับขมับก็บวมอยู่ มีทางเดียวก็คือให้ น้ำนะครับ ตลอด ให้ เล่นน้ำ อันเมื่อกี้ นี่ครับ ลำบากอยู่นะครับ ยักษ์มวยเก็บ ก็อยู่ค่อนข้างอยู่กลางแดดเลยนะครับเพราะว่า ไม่สามารถที่จะ เข้าใกล้แล้วก็เข้ามา เลื่อนได้นะครับ เพราะทุกคนก็ต้องต่างเซฟตัวเองนะครับ ไม่มีพื้นที่ที่จะต้องผูกนะเพราะพื้นที่ตรงนี้อย่างน้อยใกล้น้ำแล้วก็เป็นที่ของตัวเอง นะครับ ที่อื่นก็ ไม่มีที่ปลูกจริงๆก็นี่แหละครับ โครงการสร้างบ้านนะครับถ้าเรามีหลังคาให้มีบ้านให้ตรงนี้นะครับ พอจะพาสามารถตกมันได้เป็นเดือนก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้า ถ้าไม่มีไฟอ๋อถ้าไม่มี บ้านมันก็จะร้อนหน่อยนะครับเราก็ต้องให้น้ำตลอดเราก็ให้หญ้านะครับ ตอนนี้ก็ยัง มีอาการมึนงงๆอยู่นะครับช้าง ยังไม่ตอบสนองนะครับกับคำสั่งเสียงเท่าไหร่นะครับ ก็เราจะให้น้ำเป็นระยะนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนนะครับ จะขาดน้ำไม่ได้นะครับ ขาดน้ำนี่อันตรายนะครับ พอควานถึง พามาอยู่ข้างบ้านนะครับ แล้วก็ให้ น้ำให้สายยางฉีดน้ำให้เป็นระยะระยะ อากาศร้อนนะครับวันนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะร้อนเลย ปะปะ ปะ ปะมวย ปะ ปะ ในการค่อนข้างร้อนนะครับ ก็ต้องฉีดน้ำนะครับ หล่อเย็น ให้ตลอดครับ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะร้อนเนอะอากาศ เป็นไหม ถอยเป็น เป็นถอย เป็นเว้ย หมุนเออ เอา ควาน เข้าใกล้นะครับเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ เราต้องอยู่ห่างๆนะครับส่วนพ่อควานพอเข้าใกล้ได้ก็ต้องมาให้น้ำ ให้ ไอ ให้น้ำให้หญ้านะครับแทนนะครับ ประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีมาฉีดใหม่นะครับ อะไรค่อนข้างร้อนนะครับ เย็นนี้อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่เข้าอยากจะสนับสนุนนะครับ ก็สามารถเข้ามานะครับรับชมนะครับในช่องของเรานะครับขายอาหารออนไลน์นะครับเพื่อ รายได้สร้างสมทบนะครับสร้างบ้านให้กับน้องๆนะครับน้องช้างที่มีอยู่สามเชือกของเรานะครับ ตอนนี้พี่พลายก็ตกมันอยู่นะครับเบนมวย เบนมวย เราก็มาอัปเดตอาการนะครับนี่ตอนนี้ข้างหลังนี่จะบวมเลยนะครับ ก็เป็นเหมือนอาการช้างตกมันไม่เนาะเบนมา เอ้า อากาศร้อนมากเลยครับ ตอนนี้ ควานยังเข้าใกล้ไม่ได้นะครับก็เข้าใกล้ได้แต่ พอควานนะครับควานตั้มเองต้องเข้าใกล้ได้ ครับฉีดยาฉีด ให้ได้นะครับให้น้ำทุกๆครึ่งชั่วโมงหรือยี่สิบนาทีนะครับเนาะ เพราะอากาศมันร้อน เอ้า อยากเล่นเอง โอ้ร้อนครับ อยากเล่นเองครับ อืม อย่าลืมนะครับท่านใดมีนะครับจิตศรัทธาอยากจะร่วมสร้างบ้านให้กับน้องๆก็เชิญเลยนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ ครับโดยการขายอาหารออนไลน์นะครับ เย็นๆนี้นะครับก็ร่วมสมทบกับเรานะครับ สร้างบ้านให้กับน้องๆเนาะครับอย่าลืม นะครับเข้ามารับชมพวกเราด้วยนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็ฝากนะครับแม่ เอฟ ซี นะครับโครงการของเราด้วยนะครับ โครงการของเราถ้าไม่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดูดีนะครับถ้าขาดแม่แม่ เอฟ ซี คอยสนับสนุนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับอาการก็ค่อนข้างที่จะ สั่งได้นะครับถ้าควานอยู่นะครับถ้าพ่อควานอยู่สั่งได้แต่ถ้า ควานที่เขาเลี้ยงเขาไม่ได้นะครับเข้ามานี่มีอาการใส่ถึงกระโดดใส่เลยนะครับนี่ ก็เพื่อ save อันตรายก็ไม่ให้พ่อควานมาใกล้นะครับผมก็ต้องสับกันนะครับ ให้เขาดูทรัพย์มงคลนะครับผมก็จะมาดูโดโด้แทนนะครับ เดี๋ยวดูได้เล่นน้ำเล่นอะไรประมาณครึ่งชั่วโมงเอ่อเล่นครึ่งชั่วโมงครั้งนะครับต้องมาให้น้ำเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนครับ ร้อนค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับนี่ นะครับ ที่ใส่สองขานี่ก็เพื่อ ป้องกันอันตรายนะครับนี่จาก safety ทั้งช้างทั้งคนนะครับเราไม่ให้เกิดอันตรายนะครับ อ๋อ นะครับก็อย่าลืมนะครับสร้างบ้านให้กับน้องๆนะครับตรงนี้นะครับ ฝากแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ โอ้ นะครับ สองโก้นะครับมีอาการตกมันแล้วก็มีอาการที่จะทำร้ายควานนะครับเมื่อวานเลย พามาจากเขานะครับให้เพื่อนๆควานช้างนะครับรวมทั้งหลายๆช่องนะครับเช่นพี่เล็กนะครับมาช่วย เอาน้องช้างเข้ามาเก็บกับบริเวณบ้านนะครับเพราะอยู่ข้างบนจะไม่มีใครดูนะครับเผื่อขาดโซ่ขาดอะไร นะครับเข้ามาอยู่บ้านถึงจะร้อนหน่อยเราก็จะให้น้ำประจำนะครับเนาะ เพราะเราจะอยากจะเร่งสร้างบ้านให้น้องๆให้เสร็จนะครับเผื่อตกมุงตกมันนะครับจะได้อยู่อย่าง ไม่ร้อนนะครับเนาะ ยังไงฝากแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะสะพานบุญนะครับสร้างนะครับก็ติดต่อได้ที่ช่องพลายพลซีโดโรโดนะครับ คอมเมนต์หรือจะร่วมนะครับ ซื้ออาหารออนไลน์กับเรานะครับตอนเย็นนะครับเราจะไลฟ์นะครับสดทุกวันเพื่อบ้านให้กับน้องๆ ช่วงนี้นะครับก็ร้อนอากาศร้อนน่าสงสารนะครับเพราะว่าพ่อควานก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปใกล้ได้ เพียงแค่ให้น้ำกับให้หญ้าเท่านั้นเพราะว่าอาการของเขาก็ยังไม่ปกตินะครับ ยัง ค่อนข้างที่จะ มีแสดงปฏิกิริยาใส่นะครับเนาะ นี่แหละครับแสดงอาการของช้างตกมันเริ่มต้นนะครับจะไม่เหมือนช้างที่ตกมัน ประจำที่ว่าทุกๆปีนะครับนี่เป็นช้างหนุ่มนะครับจะตกมัน หยุดบ้างไม่หยุดบ้างเล่นบ้างไม่เล่นบ้างมีอาการนะครับใส่ควานนะครับที่ดูแลนะครับยังไงก็ นี่แหละครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ safety first นะครับ safety first นะครับทั้งช้างทั้งคน อย่าให้เกิดอันตรายเนาะ ครับ ตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนมากนะครับนี่ผ่าเที่ยงผ่าบ่ายโมงสองบ่ายสองเลยครับนี่ อู้ นะครับส่วนหญ้าอาหารก็พ่อควานจะไม่กักตุนจะไม่กักเก็บนะครับลดนะครับจะไม่ลดอาหารจะให้กินเต็มที่เลยนะครับ ตอนเย็นก็จะกาลาอาหารออนไลน์ให้กินเต็มเพื่อจะให้น้องนี่ถ้าจะออกมันก็ให้ออกเลยนะครับ ก็จะรอดูรอดูอาการนะครับอย่างน้อยตากแดดแบบนี้นะครับต้องให้น้ำแบบนี้อย่างน้อยเจ็ดวัน นะครับจนรอทดสอบคำสั่งเสียงหรือดูอาการไปเรื่อยๆนะครับถ้า โอเคแล้วก็จะ ไม่ ไม่พาไว้ในร่มท่านจะพาไปไว้ในร่มนะครับไม่อยู่ตากแดดเนาะแต่ถ้ายังมีอาการอยู่พ่อควานก็ไม่กล้านะครับที่จะออกไป นะครับ พอแล้วบ่ พอแล้วนะครับเอ๊ะปะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ใส่ยาแล้วก็ให้ยานะครับโอ้ย ดูครับหูกลางใส่นะครับดู ขมับค่อนข้างที่จะบวมแรง แล้วนะครับแต่ยังไม่ออก ที่เลยนะครับ ติดตามกันครับ ถ่ายคนเดียวเขาได้คนเดียวนะครับ คน <laughs> ยังไม่กล้านะครับ ก็ต้องให้หญ้าไปด้วยนะครับ เพื่อ ให้เขารู้ว่าเรามาดีนะครับ พ่อควานก็จะทำอย่างนี้อยู่ประมาณสามสิบนาทีต่อครั้งทุกๆวัน นะครับเพื่อ อ่าสามสิบนาทีต่อครั้งของของตอนแดดนะครับ เพื่อไม่ให้มันร้อนนะครับเนาะจนเกินไปนะครับเนาะ อืม นะครับก็ เราจะมาอัปเดตอาการพี่โดโด้ให้ดูเรื่อยๆนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องของเรา ฝากโครงการสร้างบ้านให้กับโดโด้ทรัพย์มงคลด้วยนะครับ สวัสดีค่ะสู้ๆนะครับควานระมัดระวังด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ นะครับคุณแม่รัต Channel นะครับ เพราะว่า เราก็ต้อง save ตัวเองนะครับนะครับ อันตรายนะครับอาจจะมีความสูญเสียถ้าไม่ช้างก็เรา ประสบการณ์ก็เคยผ่านมานะครับให้เห็นกับตาเยอะๆนะครับ เขาก็เป็นช้าง หนุ่มนะครับก็ยังไม่รู้นิสัยใจคอในการตกมันที่แท้จริงนะครับ ส่วนเมื่อวานก็ นะครับได้มีอาการใส่นะครับจะทำร้ายควานแต่ควาน ไว้ตัวทันนะครับก็เลยไม่สู้นะครับ ถ้าเป็นบางคนนี่จะสู้จะไม่ยอมนะครับจะคิดว่าเออเราเลี้ยงเขามาเราต้องเอาเขาได้ เราคิดแบบนั้นเราคิดผิดนะครับ ช้างนะครับเป็นสัตว์ที่ใหญ่นะครับ ถ้าเราจะสู้หรือว่าเราจะ เข้าไปนี้ก็ต้องคนถึงเจ็ดแปดคนถึงสิบคนนะครับช่วยระมัดระวัง นะครับเราต้องใส่โซ่นะครับใส่ขาจนประคองน้องมา จนถึงบ้านนะครับ ส่วนควานตอนนี้นะครับควานของโดโด้ก็ยังเข้าไม่ติดนะครับเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่า โดโด้นะครับได้ทำใส่นะครับแต่โดโด้เป็นช้างที่นิสัยดีนะครับไม่เคย เกเรแล้วก็ กับควานกับเพื่อนนี่ไม่มีนะครับแต่ตอนนี้นะครับมีอาการที่เปลี่ยนไปเนื่องจากขมับน้องเริ่มจะบวม นะครับแต่น้องยังตกมันไม่ออกเนาะ นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับเพราะว่าช้างนี่เราจะ ช้างซีโดนี่ถ้าได้ตกมันแล้วนะครับจะอาละวาดหนักกว่าช้างพลายนะครับ ก็เราต้อง safety นะครับใส่ปลอกสองขาไว้เพื่อชะลอการเดินเร็วนะครับเพื่อการเตะโซ่ไม่ให้ขาดไปทำอันตรายให้ผู้คนนะครับ นะครับก็อย่าลืมนะครับแม่ๆครับท่านใดนะครับที่อยากจะร่วมสร้าง บ้านให้กับน้องๆนะครับตรงบริเวณที่นี่นะครับ ก็สมาชิกในช่องของเราก็จะมีสามเชือกนะครับทรัพย์มงคลโดโด้พญาแก้วงามนะครับ นะครับถ้าตกมันถ้ามีร่มตรงนี้พ่อควานไม่ให้ห่วงหรอกครับ นะครับตกมันเป็นเดือนก็ตกไปนะครับช่วงนี้ให้กินอย่างเดียวนะครับแต่ถ้ามีร่มนี่ก็อันตรายหน่อยนะครับน้องอาจจะ อ่าบางทีไหลไม่ออกอาจจะช็อกได้นะครับเพราะมันร้อนเราต้องให้น้ำยี่สิบนาทีต่อครั้งทุกวันทุกเวลาตอนนะครับ ก็ นะครับ อย่าลืมนะครับแม่ๆท่านใดนะครับตอนนี้เราได้สั่งเหล็กมาแล้วนะครับ สามหมื่น คะแนนนะครับ งบเรามีแค่ สองหมื่นสองพัน นะครับแต่ว่าควานสั่งมาเลย สามหมื่น นะครับคะแนนเพราะว่าเขาจะมาส่งประมาณวันที่สามนะครับก็มีเวลาไลฟ์สดให้แม่ๆช่วยอีกเยอะนะครับอีกหลายหลายวัน ยังไงก็ฝากแม่ๆนะครับดูแลนะครับน้องๆด้วยนะครับฝากเป็นหูเป็นอาฝากเป็นสะพานบุญให้กับน้องๆนะครับได้ช่วย ให้น้องๆได้มีบ้านพักอาศัยอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้พ่อควาน ได้มาอยู่บ้านประมาณเกือบสองปีเปีปีกว่าแล้วนะครับ ปีกว่าที่ตกงานมาแล้ว ก็ถ้าน้องช้างมีอาการตกมันพ่อควานก็จะไม่พาไปรับจ้าง อ่าเดินนักท่องเที่ยวนะครับ เพราะ พ่อควานเคยคิดว่าตอนแรกแล้วว่าถ้าทำงานจนน้องตกมันก็จะหยุดนะครับ จะหยุดนะครับ จะอยู่บ้านเข้าโครงการนะครับ เพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยว และเป็นอันตรายต่อพ่อควาน นะครับ ถ้าเกิดน้องตกมันมาคานักท่องเที่ยวนี่อาจจะ ทำร้ายนักท่องเที่ยว เราก็อาจจะเป็นคนที่ผู้ได้รับผิดชอบเยอะแยะอีกนะครับ เพราะฉะนั้นประสบการณ์เราสอนมาแล้วนะครับ สอนเรามาหลายๆเรื่อง เราก็ต้อง save ตัวเองนะครับถ้าอย่างนั้นบ้านนี้ก็จะเป็นบ้านถาวรให้กับโดโด้ทรัพย์มงคล นะครับพื้นที่ของบริเวณเรานะครับ แล้วก็รอจนนะครับโครงการจะเปิดรับนะครับ สำหรับแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ อยากจะนะครับร่วมด้วยช่วยกันก็เชิญเลยนะครับติดตามคลิปของเรานะครับ ได้ที่เราเลยนะครับนี่ เราก็มีคลิปเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวไปกลับไปดูย้อนหลังได้นะช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโดโดนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตาม ผมก็ได้มาอัปเดตอาการให้โดโดให้ฟังนะครับ ส่วนเย็นนี้นะครับขายอาหารออนไลน์นะครับ เพื่อสร้างบ้านให้น้องอีกเช่นเคยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ก็ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับระลอกสามนะครับ คนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอาการโดโด้ให้ฟัง ทุกๆวันนะครับ อีกตอนเย็นนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ สำหรับตอนนี้เดี๋ยวพ่อควานก็ขอหยุดการไลฟ์สดก่อนเนาะเพราะว่าไลฟ์นานนะครับ ตากแดดเครื่องร้อนเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวไปไปดูทรัพย์มงคลโตนะครับ เพราะว่า ทรัพย์มงคลปลูกไว้ข้างบนนะครับ ตอนนี้นะครับต้องไปดูทีละเชือกนะครับเนาะก็ นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ